เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ วันนี้มาสู่กับไลน์ Get It หรือว่าเกมเศรษฐีนะผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนท์ที่ถือว่าทุกคนตามหากันมานานมาก ก็คือแซนดี้นะครับผมซึ่ง มีการปรับ skill ของแซนดี้ด้วย ซึ่งมีคนบอกว่ามันโหดมาก ก็เรามาดูกันว่ามันโหดประมาณไหนด้วยเช่นกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะผม อ่านี่ของแซนดี้ความสามารถพิเศษของแซนดี้คือเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามแต่ขโมย marble หกเท่า ในแถวนะผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอาการเชิญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน marble ส่วนอีกอันนึงนะครับผมก็เป็นเมื่อก่อสร้างอาคารสนาม ห้าสิบห้าเซนย้ายตำแหน่งที่ยืน บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้โซ่ตรวน แล้วก็จากนั้นใช้พายุทรายแห่งฝัน ซึ่งก็คือพายุทรายทั่วไปอะไรนะครับผม แล้วก็ แปดสิบห้าเซนใช้แบบว่าเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามนะผมให้เป็นหุ่นกระบอกแล้วก็นำสิ่งติดตั้งเอาออกให้หมด ซึ่งบอกเลยว่า เห็นคนบอกว่ามันโกงมาก ใช่ มันโกงจริง แค่ skill ป้องกันการย้ายอัญเชิญ ป้องกัน marble แล้วอย่าลืมว่ามันมี skill ที่ถือว่าหลากหลายมากๆ บอกเลยว่า <laughs> ชิปหายของจริง บอกเลยว่ามันชิปหายแบบถือว่าหนักมากอยู่นะ เพราะว่าเอาจริงแค่ อี โว อ่ะ ก็ถือว่าเฮียนะ อี โว มันป้องกัน สี่สิบห้า ป้องกัน marble ห้าสิบ แต่ตำนานอ่ะมันป้องกันทีอ่ะคือ หกสิบ แล้วป้องกันย้ายอัญเชิญห้าสิบห้า ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ รวมทางนะครับผมมีอ่ามีหมวกลิงเนาะ ซึ่ง หมวกลิงคือป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ป้องกัน skill บังคับย้าย แล้วก็ยิงระเบิดแบบสุ่มด้วยเช่นกัน ก็โดยรวมๆแล้ว เดี๋ยวคือ จี้ protection นี่คือเยอะมาก แล้วบัตรเชิญเลเดมอนก็ได้ใช้กับตัวนี้ แล้วคือประเด็นนะ คือตัวนี้เหมือนไม่มีเรื่องของเอ่อบังคับย้าย แต่ รู้สึกว่า ไอเขาบอกเนรเทศไม่กลัว ใช่เนรเทศเหมือนบอกว่ามันไม่กลัว เพราะว่าอ่ามันมีป้องกันย้ายการเชิญ แล้วก็มีป้องกัน marble แล้วก็ไหนจะมีป้องกันบังคับย้ายปกติทั่วไป ป้องกันการเป็นหุ่นอีก ก็คือบอกเลยว่าครบเครื่อง คือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงบอกว่าไม่กลัวเนรเทศ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดมีใส่เนรเทศนิดหน่อยนี่คือถือว่าน่ากลัวอยู่นะ เออถือว่าน่ากลัวจริงๆนะครับวิธีการหาก็ถือว่า ง่ายด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าง่ายพอตัวนะผมให้คุณนะครับผมสะสมนะครับผมเครื่องประดับนะครับผมสีฟ้าแล้วก็ดาวทั้งหมดสามดวงด้วยกัน เพื่อใช้อย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นตุ๊กตากระต่ายของแซนดี้สะสมนาฬิกาทรายห้าใบเพื่อแลกเป็นตุ๊กตาหมีของแซนดี้สะสมอย่างละใบนะครับผมแต่ใช้ตุ๊กตากระต่ายนะผมห้าใบเพื่อแลกเป็น อี โว แซนดี้นะผม ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมผมบอกเลยว่าอืมมันก็ น่าทำอยู่นะ อัตราเสี่ยงถือว่าสูงอยู่นะทำมันเล่นไปแล้วผมบอกเลยว่าการ์ดแต่ละใบน่ากลัวทั้งนั้นเลยว่าได้นะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะจบคลิปเพียงหนึ่งก็โดยรวมๆแล้วไอ้ตัวนี้แม่งเหี้ยจริง แต่ผมไม่มีเพชรทำไง เพราะว่าช่วงนี้เกมเศรษฐีถามว่าได้เล่นไหมก็เล่น มันก็เล่นแบบเพลาๆคลิปถามว่าได้ลงไหม พยายามลงอยู่นะ ไอคลิปเกมเศรษฐีอะแต่มันหาช่วงที่แบบว่าอีเวนต์ลงมันไม่ค่อยได้ด้วยไง คือมันก็มีคลิปเกมอื่นด้วยไหนก็จะมีงานภายนอกมาอีก ก็บอกเลยว่า <laughs> โคตรอยากจะระเบิดระเบ้อมากๆนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปให้นะผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ